อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำส้มตำนะคะ เป็นส้มตำไทยที่ทำกันในบ้านนะคะ ทำกินเอง ส่วนผสมก็จะมีอยู่ในถาดเลยค่ะ ก็คือหนึ่งก็คือมะละกอค่ะ สอง มะนาว มะเขือเทศ กระเทียม ถั่วฝักยาว พริกสดนะคะ ถั่วลิสง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่นี่ใช้ยี่ห้อทิพรส กุ้งแห้งค่ะ ส่วนผสมเรารู้กันแล้วนะคะ ทีนี้ไปตำกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำของเรา ส้มตำแบบบ้านๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ